คุณผู้ชมเปลี่ยนบรรยากาศมาหาอะไรอร่อยๆทานกันดีกว่านะคะจังหวัดอุทัยธานีเขามีร้านหมูสะเต๊ะคุณอ้อเขาบอกขายดีจนต้องจับบัตรคิวกันเลยล่ะคุณผู้ชมติดตามกันเลยในช่วงตลอดกิน
ตลอดกิน
อยู่ที่นี่น่ากินมากคุณค่ะร้านหมูสะเต๊ะคุณอ้อนะคะขายอยู่ที่ถนนคนเดินตรอกโรงยาเทศบาลเมืองอุทัยธานีนะจ๊ะเขาบอกเป็นสูตรดั้งเดิมจากรุ่นคุณแม่ใช้เครื่องหมักตามสูตรสืบทอดกันมาแล้วก็จะต้องเอาไว้ในช่องแข็งเนี่ย1
ครับ อุ้ย
สัปดาห์
เฮ้ยเหรอ
แล้วค่อยมาย่างด้วยเตาถ่านร้อนๆแบบนี้เห็นไหมคะน่าอร่อยมากแล้วกลิ่นน่าจะโชยไปเลยอ่ะ
เออ ครับ
คือจะบอกงี้ว่าใครที่จะอุดหนุนต้องรอบัตรคิวนะคะเพราะว่าคนเยอะมากจริงๆเพราะเขาเนี่ยย่างแบบนี้เลยเพราะฉะนั้นอาจจะต้องใช้เวลารอแป๊บหนึ่งลูกค้าที่ไปยืนบอกว่าโอ้โหเฝ้ารอให้ถึงเย็นวันเสาร์มากๆเพราะว่าเขาขายเย็นวันเสาร์
ครับ อ่ะ
จะได้ลิ้มลองความอร่อยของร้านนี้สักทีถ้าพลาดเนี่ยต้องรอสัปดาห์หน้าเลยอ่ะคุณ
เออ ผมบอกนิดนึงได้ไหมว่าเนี่ยเป็นหมูสะเต๊ะที่ผมชื่นชอบเพราะไอ้ท่อนสุดท้ายอ่ะ
มันจะเป็นมัน
เออนั่นแหละไอ้ตรงนั้นแหละ
ใช่ปะ ล่างสุดอะนะ
อร่อยอร่อย
โอเคเดี๋ยวฉันกินเนื้อแล้วเอามันไว้ให้คุณนะคะทีนี้เขาบอกว่าคุณอ้อเจ้าของร้านเนี่ยขายหมูสะเต๊ะเฉพาะช่วงเย็นวันเสาร์ที่ถนนคนเดินตรงนี้ตรอกโรงยาเท่านั้นวันเสาร์เท่านั้นวันหนึ่งเนี่ยไม่ต่ำกว่า
อืม ครับ
10,000 ไม้นะ
โอ้โห
ราคาชุดดีกว่าเริ่มต้น10 ไม้70 บาทนะคะพร้อมกับน้ำจิ้มเนาะก็จะมีน้ำจิ้มถั่วน้ำจิ้มอาจารย์ของเขานะขายตอนเย็นนะคะ
อืม ครับ
3 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มนะคะใครมาแล้วกลัวไม่ได้ทานก็เข้าไปสั่งได้ไปดูกันได้
อืม
Facebook หรือเบอร์โทรศัพท์ที่เราขึ้นเอาไว้ให้นะจ๊ะ
จ้ายิ่งช่วงนี้อากาศดีๆไปแวะอุทัยแวะตลาดเช้าอย่างนี้ดีเลย
ครับ นะ โอ้
ตลาดเย็นตลาดเย็นเลยนี่ขายตลาดเย็น
ตอนเย็นนะบรรยากาศก็ดีเหมือนกันแหละ
ให้ทั้งเช้าทั้งเย็นเลยละกันคุณผู้ชม
ครับ